ครับตัวนี้เป็นกีตาร์ยี่ห้อ Morris นะครับ รุ่น M ศูนย์หนึ่ง Nat นะครับก็คือ Natural ครับ สีไม้ธรรมชาติครับ ตัวนี้เป็นทรง Dreadnought ครับ back side ก็เป็น mahogany นะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ จากการใช้งานนะกับการเก็บนะครับ มีริ้วรอยบ้าง ไหนก็มีริ้วรอยบ้างครับ รอยถลอกตรงช่วงนี้หน่อยนะครับ นี่ก็บอร์ด rosewood ครับ bridge rosewood นะครับ bridge ไม่อ้านะ สายเป็นไมเบอร์สิบเอ็ดครับ touching อยู่มา สองจุดเจ็ด ครับ คอก็เป็น mahogany ครับ มีริ้วรอยบ้าง รูปบิดเป็นแบบนี้ครับ แบบปิดนะครับ โลโก้ Morris นะครับ เสียงก็โอเคครับ เสียงดังกังวานดีครับ ครับเสียงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Morris M หนึ่ง ขีด Nat นะครับ อันนี้ลองลองใช้มือเปล่าๆเล่นครับ ขอบคุณครับ